พี่นะครับอุ้ยกักสากไปเลย จัดการนะครับ
น้องหนึ่งเอาหลุดได้
นี่นะครับ
เอาทั้งพี่คนไหนบ่ไอวิน
ใช่แล้วนึง
นี่นี่เอาทางนี้ก่อน
ตูมเพิ่นก่อนมา
เอาตูมแล้วก่อนจะจิ้ม
เพิ่นนะ อันหนึ่ง
เมียนจ้ะ
พี่น้ำขันแดนนี่นะครับ
โอ้ยคุณดีทั้งพุ่นฮอดไอวินหลายแห่งพุ่นฮอดพุ่นเลย
พุ่นเนี่ย พี่อีกนะครับ โอ้ยพุ่นนะ พุ่นหัวกระสุนนะครับน้ำขางทางนี่แล้วนะครับพี่อีกบนหนึ่ง
เฮ้ยฝุ่นหลายวินอีก
นี่นะครับเขี่ยออก สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับแอนวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวินกับหนึ่งในสองที่ได้น้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันอาทิตย์เนาะจะตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้าเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
หลังจากเมื่อวานเราไปหาเห็ดอยู่ทางห้วยคานะครับผม เมื่อวานก็ได้เห็ดปวกเป็นกระต่ายนะกับเห็ดป่าน้ำน้องนึงเนาะ
จ้า
วันนี้มาบ้านครับสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมาบ้านบ้านวินนะครับมาหาเบิ่งเห็ดปวกที่แถวนี้เนาะน้องหนึงเนาะ
จ้า
คาทางนี้ออกคือกันนะครับผมพับไปลุ้นกันเบิ่งสิได้สิมานบ่นะครับ
ไปจ้า
เนี่ยนะครับมาบรรยากาศแถวนี้ก็หลายแต่เป็นป่ายางเป็นสวนทั่วไปนะครับ นี่ข้างทางตัวนี้ก็เป็นไฮ แม่นะครับอยู่นี่แหละ
เห็นร่องรอยแล้วเด้พี่
ทั้งโซนทั้งฝั่งหมู่สิบเจ็ดพุ่นแล้วนะครับไปไปเบิ่งครับสิพ่อบ่ พอแล้วน้องหนึง
มาเบิ่งแน่นี่ เห็นบ่นี่ไอ้วิน
อะไรเฮ็ด
นี่
นี่ดอก
เห็นดอกใหญ่เพิ่นก่อนนี่ นี่
นี่เป็นร่องรอยเพิ่นมาอันนี้ไว้
นี่ พี่ มึงเน่พุ่นแม่นเบิดเลยเว้ย
เพิ่นเอาแต่คืนนะครับเพิ่นนะเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งไกลๆนะครับจึงจะเห็น
เฮ้ย
นะครับดอกเพิ่นครับ
นี่ นี่ นี่
นะครับ
โอ้ยพุ่นน่ะ
อีกนะครับ โอ้ยพุ่นนะ พุ่นหัวกระสุนนะครับน้ำขางทางนี่แล้วนะครับผมห้อยเก่าเพิ่นมาตรงนึง ไปหาทางผู้ดีบ่
หาแล้วไอ้วินเพิ่นยาหมักยายเนาะอืม
เอานี้ก่อน แม่นบ่ล่ะน้องนึงนี่
เมียนแล้วเนาะ
เห็ดปวก เป็นเห็ดปวกเขาดอแล้วครับนี่
บ่ต้องกีมแหง
ทางนี้ออกรุ่นทางห้วยขาบ่น้องนึง
โอ้ยแต่อยู่ป่ายังบ่ทันปานใดอยู่ไอ้วิน
โทษเสกโทษถามเหมือนกันนะครับจังมานะครับ
แม่น พี่น้องเพิ่นว่าออกอยู่เนาะ
ส่วนหัวกระสุน แม่นเดี๋ยวผมจะพา เลาะขึ้นโคกไปแล้วนะครับลุ่นกันเบิ่งบัน ออกจากสวนก็จะได้เลาะน้ำโคกน้ำ ดงน้ำดอนคือกันเพราะว่าป่าทางนี้ก็มีเป็นยอมอยู่นั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าส่วนมากก็สิอยู่น้ำ
เพิ่นมักออกน้ำแดนเนาะ
แม่น้ำขั้นแดนเนี่ยทางปวกขึ้นไปครับ
ใช่ละเนี่ยบัด
ใช่เนี่ยนั่นนี่
แต่เจ้าของยังหาบ่เห็นได้บัด
นี่เดีนี่เดี บางท่านอาจจะว่าคือบ่ปล่อยไว้คันปล่อยได้นั่งเฝ้าได้ครับ
อุ้ยนั่งเฝ้าเชียงอยู่ ทำนี่ละกำลังหวานเนาะ
แม่น นี่รุ่นภาษานักเก็บเห็ดประเด็นรุ่นหัวกระสุน
ผู้ทายยังบ่เห็น
กับภายใต้ให้ต้องบ่ได้ฉีดหวานฉีดยานะครับ
เมียนจ้ะ
เพราะว่าให้อยู่นี่ก็ ที่ผมมาเอา บักแตงบักทั่ววังแหลงนี่แหล้วนะครับ ให้แม่นะครับ
ให้พี่น้องหน่อยวินเนาะ
ก็จะไปทางโรงเรียนทางนี้แล้วแต่บาวินเก็บแต่เป็นบ่าวกันครับมันเคยเก็บ
อุ้ย
ป่าสาธารณะก็น้ำป่าสาน้ำ
นี่ไอ้วิน นี่ดีก็
ดอนปูตาดอนเจ้าปูนะน้องหนึ่ง
นี่จะจังสิเขาไปเบิ่งเนาะ
แม่น
ตัวนี้คือเห็นแต่อันนี้เพิ่น
แต่เก่ากันเฮ็ดปวกใหญ่ทางนี้ก็คักคือกันโดยปีนี้บ่ปานใดเพิ่นว่า มันคือทางป่าน้องเมฆนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปวกใหญ่ปีนี้
มึงที่ไหนวิน
ทางใดอีกแล้วน้องหนึ่ง
ดอกเห็ดใช่ละเนี่ยนี่ดิ อุ้ย คันเป็นซ้ำนี่เบิดพอเห็นดอกไอ้วินดิตัวนี้เห็นดอกใหญ่เพิ่นซื่อๆเลยแนมได้
เริ่มต้นได้ตูม
นี่ดินี่ นี่ เห็นบ่
เนี่ยมันจะบ่เห็นนะครับ เมื่อวานนี้เห็ดปวกใหญ่ทาง หอยค่าก็ยังออกอยู่เนาะน้องหนึ่ง
ท่านี่ก็สิออกคือกันล่ะ
เจ็ดแปดดอกบ่
เอาเลย
ไปหามึงอีก
นี่เด้จูมหนึ่ง
แต่ละน้องหนึ่ง
นี่เด้นี่นี่ นี่จูมเห็ด
มันจูมใหญ่เป็น
โอ้ยขันจูมอยู่ในป่าหกนี่โอ้ย
มาเห็นแล้วน้องหนึ่งเนี่ย นี่แหละครับหาเป็นน้ำโขกน้ำจังสีแล้วนะครับ น้ำหมองขั้นแดนน้ำมัน ให้แถวนี้ก็มีเจ้าของไว้นะครับตัวก็เป็นของพี่น้องนะครับ นี่น้ำขั้นแดนนี่นะครับ
โอ้ยคุณเดียวทั้งพุ่นฮอดไอ้วินหลายแห่งพุ่นฮอดพุ่นเลย
คุณเนี่ย คุณนะครับ
โอ้ย
ยังงามๆเลยกำลังงะ
เบิ่ง ลงนึงสิเปิดออกพุ่นข้างในพุ่นเซลเลย
เปิดเกียร์จึงเบิงนะครับ
อ่ะ
จัดการหนึ่งหนึ่ง
จิ้มจะจิ้ม
คุณนะ งามๆเลยนะครับ
อู้พอดีเลย
ก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับน้ำแดนน้ำจังซี่แหล้วเนาะ
จะว่ากะนำ
หมองเพิ่นบ่ฉีดยาฉีดหยังนะครับก็มั่นใจ
ให้ เงียนจ้ะ
มานำ
อันนี้ก็มานำให้พี่น้องน้อยบินเนาะ
แม่น
เพิ่นเกิดเพิ่นว่าเพิ่นเคยเกิดเลาะเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ ก็เลาะเบิ่งจ้ะ
คือ ว่าวินว่าแหละครับพ่อแม่พี่น้องอยู่เขตนี้หรือว่า
เบิ่ง
เขตใดก็หาเบิ่งนะครับสิแนวนี้แหล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ถ้ายามเพิ่นออกนี่เพิ่นก็มองได้เคยออกก็สิออกคือเก่านะครับ
ขาเหงางามใจวิน พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พูดเกิดขึ้นนะไต่ขวนให้มันเนี่ย พูดเห็นอยู่บ่
ไปแล้ว
เดี๋ยวทั้งหลอกก่อน
จีมออกดีๆหนึ่งแล้วจะยับกล่องเขาอีก
เยี่ยมอย่าบ่เด้อวินเด้อ
จีมดึงเร็วๆเลย
เย็นเย็น ดึงเร็วบ่ได้ค่าหักยาง เดี๋ยวตกนะ อ่ะ หาจุดนี้จักดอกพูดอ่ะเฮ้ยพวกนี้
ทางในมันอีกนะครับ
สายเนี่ยเด้อจ้ะเพราะว่าหมองนี้หกเนี่ยเนาะ เป็นแดน
เดี๋ยวก็สิเคลียร์ออกทีละครับบัด ที่สำคัญพี่น้องเพิ่นก็มาเลาะคือกันว่างั้นน้องนึง
อ่ะไปเดี๋ยวนึงสิอันนี้เอา นั่นดินี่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 ใต้นี่
เคลียร์ออกก็อันนี้
ถือออกไปเรื่อยๆเนาะ
นี่ ตูมงาม
อุ้ยนี่เด้นี่อยู่ใต้มือนี่นี่นี่
ใช่นะ เอาใหม่ออกดอกเพิ่นแตกเนี่ยนะครับ
นี่ เอาข้างในบนบาทนี่ เอาสองดอกที่ก่อนเลยพี่
ไปไหนบนบ้าน
แม่นจ้ะ
พี่นะครับ กักสากไปเลย จัดการนะครับ
น้องหนึ่งเอาหลุดได้ ไอ้วิน ว่ามันยังได้ผลเห็นเขามาเก็บผลก็มายางมาเบิ่งคือกัน
มีคนยางมาเบิ่งอยู่ครับว่างั้น
แม่น
คนกรีดยางอยู่ในไร่นี่แหละนะครับ
แม่นจ้ะ
รู้จักกันเพิ่นก็มาถามคนบ้านเดียวกัน
แต่ว่าดอกเดียวไว้เพิ่นน้อยวินเนาะนี่
แม่น
ดอกเดียว
ไว้เพิ่นกินน้ำ
อือให้เพิ่นกินน้ำ เดี๋ยวจังไปเอาขาเพิ่นออกปวกๆเนาะ
แม่
นี่โอ้ยเพิ่นน่ะ ผลพี่น้องหลายคือกัน
นะครับ
อืม เดี๋ยววิน พี่ เอ้ยฝุ่นข้างในอีก
นี่นะครับ
เอาทั้งพี่ก่อนได้บ่ไอวิน
ใช่แล้วนึง
นี่นี่เอาทางนี้ก่อน
ตูมเพิ่นก่อนมา
เอาตูแล้วก่อน
ตัดไป
มันเป็นยังได้ตรงหนึ่งสิคมย่างไปดิ เนี่ยจิ้มไปก่อน พุ่นน่ะ โอ้ อืม
ขายาวงามดีขนาด
พี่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  ตัวสามดอกนี่ก็ สวยๆเลยจ้า มีแต่จูม พุ่นน่ะ งามงาม นี่ไอ้วินเห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่
ใช่แล้วนึง
นั่น ไปจะได้มือถ่ายเหมือนนี่คือบ่เห็นเห็ดเนาะ เห็นแต่ดอกบานบ่
ฟัง ซ้อมเสียงรถอยู่พี่น้องจิมาหุ่ม จัดเร็วนึง
ยานเพิ่นมาหุ่มบ่ โอ้ยเพิ่นสิบ่เห็นหมอถ่ายคลิปอยู่เพิ่นว่า คอยเก็บเอาเพิ่นว่า ฝ่าวแล้วที่นี่มันดึงเลย เพิ่นน่ะ
เดี๋ยว
นี่แต่กำลังงามเนาะ
แม่น
เพิ่นน่ะปุ่นข้างในเพิ่นเห็นบ่
เฮ้ยคนนะครับ
ลูกสวกเลย ตัวนี้ก็
เดี๋ยวพอเฮ็ดยำได้พอแต่คนนะครับบ่ว่าสิใจ
อยู่ป่าก็คือกันวะ
ทางนี้เพิ่นก็ฮู้ว่าออกเพิ่นก็เลาะคือกันแหละครับ
เพราะว่าเพิ่นหูว่าออกน้ำเดียนเพิ่นเคยจีบน้อยพี่เนาะ
แม่นแล้วแต่สิไปได้ไปมานอยู่ไสล่ะครับบ้าน
เพิ่นก็มา เลาะคือกัน เพิ่นน่ะทั้งพี่อีก จ้าสวยๆคือเก่า
น้ำไปใต้คอนบ่น้องนึง
เมียนจ้ะ ออกมาหอทางพี่เด้ บุญดอกนึงอยู่ฝั่งก่อน
จำให้เลยพอดีกินนะครับ
พี่
บ่เห็นบังใบไม้
พี่ย้ำมาพี่อีกพี่
ผลนะครับยายไป
พี่เสี่ยวอยู่พี่
ผลนะครับนี่นะครับ
อีกจ้าสวยๆคือเก่า เสียงรถสนั่นเลย เอ้าดึงเลยเลยอยู่ตัวไหนพี่ เพิ่นอันนั้นเนาะเพิ่นดินลุ่มหลวมเนาะหมองนี้เนาะ พี่ โอ้ยเห็นบ่
เห็นเห็น
เห็นบ่เอาทางนั้นเนี่ย เนี่ยบ่ทางนั้นนะ คือถอดง่ายจ้ะ พี่พี่ นั่นลูกแกน่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นะครับ
จิ้มไปเลย จิ้มจะดึงเอา แง่คือเก่าอะไรวิน
แม่นเห็ดปวกนี่ก็เกิด คือกันกับหน่อไม้คือกันนะครับมักแหน่คือกัน
จะเป็นคนเกิดกับเขียดเนาะ
แม่น
โอ้มามา พุ่นน่ะ
หัวดำๆนี่แหละเพิ่นเอิ้นฉายาดำมักเบียด
เบียดกับเบียดโพด
ตูมเพิ่นตรงนี้
ตัวนี้จีมได้วินตัวนี้ หัวดำๆงามๆเลย พี่ ได้บ่ย้ำมาอีกได้บ่
อ่ะเดี๋ยวสิยับไปอีก
มา
ย้ายออกมานอกพี่นะครับ
ตัวนี้ต้องจีมดินเนียนๆแน่ ตัวน่ะ พี่ได้มาตัวลาย
นี่ใบกล้วย
ตัวลายพี่ได้ก่อน อ่านี่เป็นเด็กตัวนี้ได้ป่ะ ได้อยู่ได้นี่ จูมอยู่แต่ว่าเพิ่นอยู่ในใหม่ซื่อ
สนนราคาก็ น้ำพื้นที่นี่ก็หาหกร้อยคนนั้นนะครับ
ๆนี่
หรือสามสี่ร้อยก็แล้วแต่รุ่นดอกเพิ่นเนาะ
จุ่ม จ้ะมีอีกจุ่มหนึ่งไอ้วินย่างไปใส่ละ
หาเบิ่งดีๆนะครับ
เป็นจังได้นอแผนกไทยมันนี่นอ
นี่นะครับหลอดค้อนออกมาจังที ยายมาพี่
เฮ็ดยายพี่ไอ้วินพี่โอ้ยพี่พี่ พี่ในไต่พี่มีแต่จูมเอาเอาเอานี่ออกก่อนนะวิน
อ่ะเอาจูมก่อนมา เคลียร์ก่อนหนึ่งหนึ่งสินะ อ่ะแล้วหลดเด็ดบาย
เดี๋ยวบายแล้วบ่
จัดเลย
ชัดเลยเนาะ
ตัวนี้ก็แข็งดีอยู่แม่นบ่
ดีอยู่นี่ เพิ่นดึงง่ายแฮงเด้ เพราะว่าเพิ่นโลมๆดินหลวนเนาะดินโลม
ดินดินอ่อนนี่
เออเออ
เป็นดินล้วนปนดินเหนียว ทางปวกนี่นะครับ
จูมเพิ่นได้บ่เนี่ยไอ้วินนี่
นี่หนึ่ง
โอ้ตัวนี้สองสามนี่ดิ
เป็นไง
อย่าเอามือมาไก่เด้อหนึ่งบ่เห็นเด้
อ่าค่อนข้างยากเนี่ยนะครับเห็ดรสชาติดี
นะ
หวานเลยนะครับแกง
โอ้ยเสียบ
คือผมเบาหลายคลิปเลยพอตาผมนี่แกงจะพักสไลด์นะครับ
นี่ มันได้สองดอก
ตัดเหรียญเป็นไหม
มีสามมันตัวนี้
หรือว่ามะละนะครับยอดมะละขี้นกเนาะ
จ้า อืมมาได้เอาใหม่ออกนะ
ตัวนี้ก็ตูม
เดี๋ยวได้วิ่งนี่ดิ เอ้ย เอาต้องเอานี่เพิ่นเนี่ยเพราะว่าเพิ่นตูมอยู่
โอ้คนนี้
นั่นเห็นบ่ สี่ดอกนึง มาจังไดเดี๋ยวนี้
<laughs> จีมมัน
จิ้มจะจิ้มอึ๊บ โอ้ยคุณน่ะ โอ้ ดอกคือเป็นแนว ตัวนี้ถือไหมเนาะ เลยเป็นแนว
ทับเพิ่นครับ
สาเนี่ยเด้อจ้ะมองนี้ คู่ขาแฮง น่ะ อืม ปาดขาเพิ่นไว้ก็
ในหญ้าอีกแล้วนะครับ
โอ้ คันแนวนี้เอาการแน่อยู่ได้วิน มันมียังได้เพิ่นหก นี่ เห็นบ่ แต่ว่าขายาวอยู่เนาะ
ตูมก็มีก็หนึ่งหนึ่งทีเดียว
ใช่
นี่
หนึ่งก็บ่เห็นแล้วค่ะใหม่ นี่ก็แม่นได้นี่เฮ็ด ตัวนี้แม่นอยู่ เอา นี่จูมพะนำน่ะ สองตัวนี้ เห็นบ่ ทางนี้อีกไอ้วิน นี่ทางนี้เห็นสองดอก นั่นดิ
เป็นเด้จุไหนเป็นอีก
อุ้ยจูมจูม พุ่นพุ่นพุ่น เห็นบ่
อ่ะเอาตัวนี้กันจังเคลียร์เปิดเบิ่ง เพื่อความรวดเร็ว
พี่เด้ ก็ประมาณ <laughs> ตัวกันอีกแล้ว
อ่ะจังเคลียร์ตัวไหนเบิ่งก่อน นี่นะครับเคลียร์ออก อีตั้งใจค้อนมานี่ไปเอาเลยนะน้องหนึ่ง
ยังอยู่เดี๋ยวไปเอาตัวพุ่นดอก
จังหาไปอีก
เดี๋ยวเด็ดอันนี้เพิ่นออกก่อน
มาไต่คอนกันครับ จังนำหมูเพิ่นไปอีกมัน
ใช่เหรอคะ
มองนี้บ่มองหัวเพิ่นตรงนี้
จักเด้อไอ้วินเลย จักหัวจักหางล่ะ
มีทุกรุ่นคือกันนะครับมื้อนี้
น่ะ
จากเป็นแปลน ย้ายมาเลย
อ๋อ
เป็นขายาวเนาะ
นี่จ้ะ
ขานางแบบ
ขานางแบบหุ่นเพรียว พร้อมบาง
ปีอีกบนหนึ่ง
เออฝุ่นไหลวินอีก เห็นบ่
มีก้อนครับผมบ่เห็นเหมือนกัน
อ๋อ โอ้
บ่ว่ากันนะครับน้องหนึ่งจมให้ผม
เป็นจังไดนี่ นี่น่ะ หาเห็ด เบียกงามเลย
แกเนี่ยหรือเปล่า
บ่ตัวนี้ใหม่ถ้าเพิ่น นี่ ทางพี่
นี่เด้น้องหนึ่ง
ใส่ตาป่ะ
นี่นำย้ายมานำอันนี้นะครับเพราะว่า หญ้าเนี่ยนี่เพิ่นก็มาไปงัวให้กันนะน้องหนึ่งนี่
เมียนจ้ะอู้
หญ้างัวคือกันนี่แหละครับ
อู้
เห็ดแบบส่วนผสมเลย
แพ็คคู่ตัวนี้
ปลาย่างก็มีเลยนะครับคือผม
นี่วิน
ถ่ายเขาคลิปนะครับ ยามหนึ่งก็เฮ็ดหลายอย่างเกิดขึ้นกัน หากบ่ค่อยได้มารีวิวเฮ็ดแนวอื่นนะครับอยู่นี้
หาเห็ดปลาน้ำบานหน่อยวินเนาะ
แมน
ตัวนี้ก็ปลาอยู่แต่ว่าปลาบ่ใหญ่เนาะ
แมนเป็นป่าเป็นดอนเป็นโขกไปขันให้ขันหน้าไปนะครับ
นี่จ้ะ มันคือบ้านนึงก็เป็นป่าใหญ่เนาะ เออเดี๋ยวหาอยู่ป่าใหญ่พุ่นละจ้ะ
ป่าใหญ่เนี่ยกับมันเมฆขับขามไปนี่มันเมฆใหญ่ ป่าน้องขวาน้องนึงเนาะ
โอ้คือกันละน้องนึงว่ะเนาะ
ครับ แต่ว่าอย่างนั้นก็คือสิบ่ทันเนาะเพิ่นว่า ตามที่เคยไปนะครับคือผมถ่ายเบิ่งเพิ่นมาก
เพิ่นมาขุดเอาเนาะ
มาขุดเอาเลยครับตบเห็ดเพิ่นว่าครับเคยมีบ่ครับ <laughs> เคยได้ยินบ่ครับ
เฮ้ยพุ่นน่ะ นำทางไปใส่เนาะเห็ดดอกนี่หน่อยวินเด้
นำมาแสดงว่ามาทางนี้ละ
ใหม่ออกจากเพิ่นในวิน ฮะ
ลามลงมาเป็นแปลน
เมียน
ป่าห้องนี้ทางเดช
ตกพุ่นนะ
ในตัวอำเภอ
ตกอยู่พุ่นละอย่าตกมาพี่เด้อ อยู่บนทะเลก็สิฝนน้ำ อยู่พี่ก็สิฝนน้ำเลยเถอะ
ไปทางใดฝนนำไปตลอดไปตรงนี้
เมียน บุ้ย อ่า ก็ให้เว้นแน่จะจักมือ
มองนี้อัน ใบไม้ทับถมเพิ่นหลายนะครับ
เมียนจ้ะพุ่น
จะเพิ่นจะขึ้นมาวิทย์
โอ้โหมองจิ้มแล้วผู้จิ้มก็ได้ นะ ฮะ
แข็งดีเลยนะครับ
โอ้ ยแข็งดีเลย
ขาเพิ่นงอซื่อนะครับ
พี่ นี่ อืม มันเอียงเนาะเนี่ยนี่เนาะ
เดี๋ยวเปิดอันนี้ออกนะครับ
สั่งเกิดจริงๆเลย อู้ย
ขากันยาวๆเนี่ยนี่แหละครับดินเพิ่นอ่อน
เอ้า นะ
ดึงขึ้นมาเลยหนึ่ง
แต่ว่าต้องเสกก่อนได้วินจึงดึง เฮ้ย อุ้ยดอกทั้งไหนที่จะได้สิ ว้าคืองามเถอะ โอ้
นะครับ
คุณน่ะ
งัดใหม่ออกนะครับ
เห็นแล้วบาด ตรงนี้ เห็ดปวกอีหยังกัน
ขา
เห็ดปวกขัดพิเศษ บ่พิเศษจังได๋พิเศษตั้งแต่ตะตอนเอา
ขามันเป็นสายบัวนะครับ
โอ้ย นี่ โหนะ
นี่งัดมาทีนึง งัดใหม่ออกนะครับ
อู้
ตัวนั้นเป็นเถาวะ
ตัวนี้ได้อยู่คนดิ อุ้ยวินพุ่นน่ะ มีจักดอกเลยอยู่ในนี้ ตัวนี้ก็เขี่ยบังกรเด้อเนาะไอวินเนาะ
แม่
จังเอาจ้ะ
เสียงลมหรือเสียงฝนหนึ่ง
โมโหเด้อไอวินเลย โหแต่ว่ามีอุ้ยเสียงดึงดังปุด โอ้ย ตายเตียบอยู่เด้อ
ก็เป็นกรรมมาทานดอกเห็ดปวกเกินมาทานนะครับขาเพิ่นพุ่นนะ
ดูนะ เฮ้ย
น้องหนึ่งหาอยู่ทางนอกนะครับผมจะเข้ามาเบิ่งน้ำ ป่าไผ่เนี่ยนี่นะครับน้ำขั้นแดนมาไล่น้ำขั้นแดนมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็นเป็นตะออกอยู่นะครับนี่ ป่าไผ่ป่าล่างหน่อยแนวนี้นะครับ ป่า ไอ้ดอนละเมาะนะครับเพิ่นเอิ้น ป่าละเมาะนี่แหละนะครับ ผมหมุนรถจากป่ามา น้องหนึ่งยังหาอยู่หม่องเก่าเห็นอยู่น้องหนึ่ง
ยังพอคือเก่าไอ้วิแต่หัวตะปูบัดนี้เฮ้ยหาหมองเก่ากับมันคือเก่าวะยังอีกพี่ยายมาหาน้องหนึ่งพี่เสียวอยู่
นี่บ่น้องหนึ่ง หาบดีที่ส่วนแรกๆคนมาวน
พี่ ไอ้วินพี่
ใช่ไหมน้องหนึ่ง
จูมเลี้ยงเลยนี่
นะครับ
อืม
ไหลมาพี่
จะไหน
ดอกใหญ่คือเห็ดปวกใหญ่อย่างนี้เนาะน้องหนึ่ง
อุ้ยไอ้นี่คักเนี่ย
สามตาแล้วปานนี้
คืออยู่
ดึงเร็วเลยน้องหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นๆเอานี่ออกลูก
จังดินเพิ่นอ่อน
ดินพ่นอ่อนอยู่แต่ว่าเอาหาคนออก
เออเห็นนะครับ คุณนะ หลอดมาเรื่อยแต่บ้านมองแปน
เอา หดเขาหดเขาตัวเนาะ
<laughs> ดูแล้วอันนี้ก็ โคกได้เคยออกนี่ก็สิเห็นเหลืออยู่ได้นี่นะน้อง
อืมจ้ะ
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะทุกท่านนะครับผม บางหันนี่ก็ออกมาแต่พูดละครับโคกพุ่นนะครับ ก็ลงมาเถียง ให้เถียงหน้าน้องสาวนี่แหล้วนะครับผมอยู่ทางด้านหลังผมนี่ครับจะเป็นสวนทุเรียนนี่แหล้วนะครับริมลำโดมริมกุด ริมบุงนี่นะหมู่นี่แหล้วนะครับ ในเขตบ้านคำสำราญ หมู่สิบเจ็ดตำบลตะโหมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหล้วนะครับผม แล้วครับบานไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับการมาหาเห็ดปวกอยู่ใน น้ำป่าน้ำสวนน้ำโคกทั่วไปบ้านคำสำราญนี่นะครับผมสิได้สิมานซ้ำใดนะครับ นะครับหนึ่งก็มานั่งถาอยู่ทางที่นะครับ
เต็มตาหน่อยวินเต็มตาหน่อยเปลี่ยนจากตากลางไงเฮามาใส่นี่เนาะ
แม่นครับถอยออกมานะครับเพื่อเพราะว่าให้เหมาะสมกับดอกเห็ดพุ่นนะครับพุ่นนะ
ตาหน่อยเฮาอยู่
ดอกเห็ดปวกก็งามกำลังออกใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็น้ำขั้นแดนน้ำไห้น้ำโคกน้ำปลาน้ำดงแบบผมทายเบิ่งแล้วนะครับเนาะ หมองใดออกแน่อยู่ในเขตน้ำมูนี้พ่อพี่น้องหูกับเขาหาเบิ่งนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ได้เป็นอยู่ในขั้นแดนหมู่หนึ่งเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนะครับแต่ว่าขันมากะเขตน้ำแถวนี่มันไกลหายดอกนะครับน้ำ
แต่ว่า
ไห้น้ำแบบนี้เนาะ
หาน้ำผู้จักเลยวินเพิ่นก็สิการนี่นอนปลายางปลายางเพิ่นก็มียางมีหยังเนาะ
แม่นก็ถามเพิ่นก่อนที่สำคัญว่าได้ฉีดยาได้อิหยังบ่นะน้องหนิงเนาะเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคน้องหนิงเนาะ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งก็ไปวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้เนาะจ้ะมาอำเภอเดชอุดมบ้านในวินเนาะจ้ะเนาะมาหาเห็ดปวกเนาะจ้ะเป็นเห็ดปวกเขาดอกอะได้อยู่เนาะจ้ะเนาะเต็มตาหน่อยฮะอยู่จ้ามื้อนี้ก็สิได้ประมาณแกงนึงนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปวันนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับแอนวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับแอนวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าน้ำโคกไฮหน้านี่นะครับผม หาเห็ดปวกเขาดอนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผมได้เป็นโลกว่าๆเกือบสองโลกันบ่ว่าสองโลนะครับ เพราะว่าเป็นเห็ดดอกตูมหน่อยหลายนะครับ แล้วก็มีเนี่ยจักหน่อยบานงะซุ่มบานเพิ่นนะครับ ตามที่น้องหนึ่งให้เบิ่งกันแล้วนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันเป็นประจำทุกมือ ทุกคลิปนะครับผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ